ผลข้างเคียงของยาต้านเศร้ามีอะไรบ้าง หลายๆคนนะครับที่รักษาโรคซึมเศร้าอยู่ก็ตาม โรควิตกกังวล โรคแพนิคก็ตาม ก็จะได้ยากลุ่มที่เรียกว่ายาต้านเศร้า นะครับ แต่ละคนกินมีผลข้างเคียงที่ต่างกันไปนะครับ ยาต้านเศร้าจริงๆมีหลายกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มเนี่ยผลข้างเคียงก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ละคนกินยาตัวเดียวกันผลข้างเคียงก็ต่างกัน นะครับ วันนี้จะพูดถึงยากลุ่มที่เรียกว่า SSRI นะครับ ชื่อยาอย่างเช่นพวก sertraline fluoxetine escitalopram นะครับ ก็เป็นยากลุ่ม SSRI นั่นเองนะครับ ผลข้างเคียงที่พบบ่อยเลยนะฮะหนึ่งก็พวกปวดหัวเวียนหัวนะครับสองคลื่นไส้อาเจียนนะครับสามมันจะง่วงแล้วก็หาวบ่อยนะครับ สี่ก็จะแบบบางคนไม่ค่อยอยากอาหารนะครับห้าก็มีความต้องการทางเพศที่ลดลงนะครับ โดยเฉพาะในผู้ชายนะครับ หกเนี่ยอาจจะเจอไม่บ่อยแต่ก็เจอได้ในบางคนแบบกินแล้วน้ำหนักขึ้น นะครับวันนี้เป็นผลข้างเคียงหลักๆที่มันเจอได้นะครับ ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงมันจะอยู่แค่แบบ 2-3 สัปดาห์แรกเป็นช่วงที่แบบสารสื่อประสาทมันปรับตัว นะครับก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงขึ้นมาระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่ผลข้างเคียงจะค่อนข้างลดลงเรื่อยๆนะครับอาจจะยกเว้นเรื่องความต้องการทางเพศเนี่ยมันจะยังแบบยังแย่อยู่นะครับ ก็ถ้าใครแบบมีประสบการณ์การกินยาต้านเศร้า มีผลข้างเคียงแบบอาจจะไม่ใช่ที่ผมบอกมาก็ได้นะครับ ก็ลองแจ้งมาได้